เกลือและแสงสว่างแก่โลกที่มืดมิดนี้ นะครับ ชีวิตของผู้เชื่อในพระคริสต์ทำให้โลกมีโอกาสได้เห็นความประเสริฐและสันติสุขของพระเจ้าปรากฏชัด เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะความดีและสันติสุขกับความชั่วร้าย และความขัดแย้งรอบตัวเรานั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจน ถ้อยคำของเปาโลยังได้แสดงให้เห็นภาพอันทรงพลังของการที่เราต้องดำเนินชีวิตตามพระกิตติคุณ การดำเนินชีวิตตามความเชื่อของเราไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติจากการได้เห็น และเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่มีฤทธิเดชเปลี่ยนแปลงชีวิต สิ่งที่เราเชื่อ ต้องสร้างความแตกต่างในวิธีที่เราดำเนินชีวิต และเมื่อเราดำเนินชีวิตตามความเชื่อโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณ เราก็ได้สำแดงออกถึงพระทัยของพระเจ้านะครับ